สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับกับไอ้หนุ่มสายหวาน ไร่ทรัพย์สมพร ถอดพ่วงแล้วครับ ถอดพ่วงแล้ว นี่ไปแล้ว เนื่องจากว่าตัวลูกนั้น เต็มไปแล้วครับ เหลือแต่ตู้แม่ เตรียมตัว จัดต่อ ถอยยาวไปครับ รถตัดคุณภาพ สี่แถวสุดท้ายครับสำหรับแปลงนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับเราได้ดูแปลงข้างในไปแล้ว แปลงข้างในนี่ลากพ่วง ข้างนอกนี่ ตู้ลูกครับ เต็มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถอดไว้ตรงนี้ก่อน หวังว่าคงไม่ไปวิ่งเล่นที่ไหนนะ สำหรับตู้ลูก คราวนี้มาดูตู้แม่ครับ ตู้แม่นี่ อ้อยอยู่ในตู้ประมาณตันหนึ่งครับ คราวนี้ละคล่องตัวเลย กลับลำทีมีจวดครับ ไปแล้ว โอ้เจออ้อยล้มด้วย โอ้โหอ้อยล้มยังจวดขนาดนี้ สายจวดตัวจริงอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะอ้อยยืนอ้อยล้ม เจออ้อยล่องลึก นะครับ ต้นใหญ่ใบเยอะ เปิดปงเปิดแปลงครับ จัดมาหมดทุกสภาพแล้ว ฝีมือคนขับรถตัดนี่ ระดับปรมาจารย์แล้วครับ เบอร์ต้นๆของ รถตัดในเครือโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์เลย สุดยอดมาก วันนี้ยกทีมมากินของหวานอยู่ ในเขตตำบลถลุงเหล็กครับ ที่บ้านหนองเครือ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ กลับลำครั้งแรกนับตั้งแต่ถอดลูก จำชื่อลูกชายเท่าแก่ไม่ได้ ลูกชายเท่าแก่สุดหล่อ นะครับขับเองเลยครับรถตัด ฝีมือดีครับ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เจอกันจนถึงบัดนี้นี่ ต้องบอกเลยว่าไม่มีผิดหวัง เจอเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น เข้าตำรา ของช่องเลยครับ สาระไม่ต้องครับ มันอย่างเดียว สามแถวสุดท้ายครับ ก่อนที่จะ ปิดแปลงเสียบลูก แล้วก็ย้ายแปลงใหม่ จวดครับ เดินตามไม่ทันครับ รอบจัดเหลือเกิน เดี๋ยวคลิปหน้ามีโอกาสจะ รีวิว รถสำหรับเครื่องครัว นะครับ รถอเนกประสงค์ของ ไร่ทรัพย์สมพรกัน เขาอยู่กินยังไงนอนยังไง คนอาชีพ รถตัดแบบนี้ครับ สิบล้อนี่เรา เคยเห็นแล้ว ส่วนใหญ่จะนอนกันบนรถนะครับ สองแถวผ่านไปครับ เหลืออีกสองแถวสุดท้าย หนึ่งรอบ ตั้งลำรอแล้วครับ สิบล้อ จวดเหลือเกินครับ กลับลำแล้วกินแปลง แถวสุดท้ายครับ แถวสุดท้าย ก่อนที่จะปิดแปลงแล้วก็ย้ายแปลงไปอีก ฟากฝั่ง ของบ้านหนองเครือ แถวสุดท้ายครับ จะได้ปิดแปลงแล้วก็จวดต่อไป ไปเปิดแปลงใหม่คราวนี้เราจะได้ดูการเปิดแปลงกันอีกแล้วครับ บอกเลยว่า ไร่ทรัพย์สมพรเปิดแปลงที่ไรนี่ ได้ลุ้นทุกทีครับ จำชื่อได้แล้วนะครับ ก็เป็นทางด้านของเสียหนุ่ย นะคนขับรถตัด เป็นลูกชายของ เสียนายกับ เจนัท นะครับ ลูกชายขับเองเลย เสียนายกับเจนัทนี่แกจะ ทำ ไร่อ้อยอยู่ห่างไกลเยอะนะครับ ตามที่ทีมงานได้ให้ข้อมูลเอาไว้ จึงเป็นที่มาสำหรับ การลากพ่วงครับจะเน้นลากพ่วง เถ้าแก่ไร่อ้อย ทุกวันนี้มีแต่ระดับเศรษฐีทั้งนั้นครับ อย่างเช่นทีมนี้ก็เช่นเดียวกัน อนาคตในภายภาคหน้าเราอาจจะได้เจอ รถตัดอีกคันของ ไร่ทรัพย์สมพรก็ได้ครับ อาจจะมีสองมีสามไปเรื่อยๆครับ ยิ่งลูกชายนิสัยดีไม่เกเร เอาการเอางานแบบนี้ รับรองครับ กิจการรุ่งเรือง เป็นธุรกิจครอบครัว ที่แบบว่า ลงตัวที่สุดแล้วครับ พ่อแม่ลูก สุดยอดครับ หลายๆท่านนี้ก็เอาแบบอย่างได้เลย ตังในกระเป๋าอาจจะไม่เท่ากัน ก็ขอให้มีความขยันไว้ครับ ดูความขยันของ คนทำงานเป็นหลัก ต่อไปมาดูนี่ครับ เสียบลูกครับ ต่อพ่วง มาแล้ว จะแม่นขนาดไหน รอชมกัน อ้อยที่ได้ครับประมาณครึ่งตู้ ครึ่งตู้ตัวแม่ ฝามันไม่เต็มไปเอาต่อที่ไหนเนี่ย
บ้านผมเอง จ้างพระอาจารย์
เอาไอ้นี่ไปชั่งก่อนใช่ไหมอ๋อเอานี่ไปชั่งก่อนแล้วก็ ไปใส่แปลงใหม่ครับ เสียบลูกครับ นี่ครับ โป๊ะชึ่งไหมครับ แม่นมาก ป๋าเคยถอยพลาดบ้างไหมเนี่ย
ฮะ
เคยถอยแบบ สองครั้งสามครั้งไม่เข้ามีไหม
ก็นานๆที
แต่นานทีจะมีครั้งหนึ่งบ่
ครับผม
แต่ว่าเห็นทุกทีนี่ โป๊ะเดียวเลย
ก็ เล็งใส่แก้มลูกอ่ะ
อ๋อ
หาย ส่วนมากแกไม่ค่อยผิด
ก็คือดูตำแหน่งนี้ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันมองไม่เห็น เล็งด้านข้างครับเทคนิค ของคนขับรถพ่วง เรียบร้อยครับ เหลืออ้อยเศษอ้อยร่วงครับ อ้อยที่มัน อ่า ล้ม ออกไปจาก หน้าตัด ทีมงานนี่กำลัง เก็บเข้ามา แต่ว่าวันนี้ เจนัดมาเองเลยครับ นั่นแหละครับกำลังตัดอ้อยอยู่นั่นแหละครับ เจ้าของรถตัด ลุยตัดอ้อย ตามรถตัดเองเลยลูกชายขับรถ อ่ะเก็บแล้วก็ จะทำการย้าย นะครับย้ายแปลง สำหรับผมก็น่าจะจากลากันเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดู รถอเนกประสงค์ของ ทีมงาน ไร่ทรัพย์สมพรกันนะครับลาไปก่อนครับ ช่วงนี้ก็ให้เสียหน่วยตามเก็บอ้อยร่วงก่อน เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ